ร้านค้าติดราคาขายรถจักรยานไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ในวันครบรอบการเปิดร้านครบ สิบหก ปี ร้านค้าลดราคาจักรยาน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามานะมาซื้อจักรยานในวันที่ร้านค้าลดราคา มานะต้องจ่ายเงินกี่บาท ในการซื้อจักรยานคันนี้นะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับการลดราคานะครับ อ่า เดี๋ยวเราไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง ลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือราคาจะน้อยกว่าราคาป้ายที่ติดไว้นะครับ นี่ติดราคาขายจักรยานไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เมื่อเกิดการลดราคาแสดงว่าคำตอบจะต้องน้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ จะต้องน้อยลงเนาะ เพราะลดราคาถูกไหม ตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราได้ไอเดียละ เดี๋ยวเรามาออกแบบการคิดกันนะครับ เดี๋ยวครูขยายความประโยคนี้นะครับ เช่นเคย ลดราคานะครับ ลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า หมายความว่านะครับ ถ้าติดป้ายราคาไว้นะครับ ไม่ได้เทียบจากทุนนะครับ นักเรียน คำว่าลดราคาเนี่ยจะเทียบกับหรือว่าจะคิดกับราคาที่ติดป้ายไว้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราคาต้นทุนนะครับ โอเค ลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดป้ายราคาไว้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะขายในราคา อ่า ข้อนี้ไม่ได้ถามหาว่าลดให้กี่บาทถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณครูจะโฟกัสไปที่ราคาขายเลยหลังจากการลดแล้ว เพราะว่าเขาถามว่ามานะต้องจ่ายเงินกี่บาทในการซื้อจักรยานคันนี้ แสดงว่าเขาถามหาราคาขายถูกไหม เขาถามหาราคาขาย เขาไม่ได้ถามหาว่าลดให้กี่บาทถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็โฟกัสมาที่ว่าลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าถ้าติดป้ายราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท จะขายในราคาเท่าไหร่ล่ะ ลดลงไป สิบหก เนาะ ก็เอา หนึ่งร้อย ลบ สิบหก นะครับ เอา หนึ่งร้อย ลบ สิบหก อ่ะ เราทดเลขตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะได้ สี่ ถูกไหม อันนี้ เก้า เก้า ลบ หนึ่ง ก็เหลือ แปด เนาะ อันนี้เป็น สิบ สิบ ลบ หก เหลือ สี่ เก้า ลบ หนึ่ง เหลือ แปด ก็แสดงว่าจะขายในราคา แปดสิบสี่ บาท อันนี้คือติดไว้ หนึ่งร้อย นะครับ ลด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะขาย แปดสิบสี่ บาท โอเค อันนี้ครูลบที่ทดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ประโยคสำคัญมาแล้วก็คือ เมื่อเรารู้ว่าลดราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะขายในราคา แปดสิบสี่ บาท เมื่อต้นทุน ไอ้ เมื่อติดป้ายไว้ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาสร้างโครงสร้างการคำนวณของเรานะครับ เราก็เริ่มต้นด้วย เรากำลังจะหาอะไรครับ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือเนาะ มานะต้องการจ่ายเงินอ่ามานะต้องจ่ายเงินกี่บาท แสดงว่าหา ราคาที่ขายเนาะหรือราคาที่มานะจะต้องจ่ายนะครับ ก็คือหาราคาขายหลังจากลดแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาป้ายที่ติดไว้นะ เพราะว่าติดป้ายราคาไว้แต่ไม่ได้ขายตามราคาป้าย เพราะราคาป้ายที่ติดไว้เนี่ยเกิดการลดราคา ก็เลยมีราคาขายใหม่ขึ้นมาจากการลดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครู ดอกจันไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ลด สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า คราวนี้เราเริ่มมาเขียนเลยนะครับ ก็ลด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าติดป้ายราคาไว้ หนึ่งร้อย บาทเนาะ เราก็เอาประโยคนี้มาเขียนนะครับ ติด ป้ายนะครับไว้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อลดราคานะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะขาย แค่ แปดสิบสี่ บาท พอลดลงไป สิบหก จาก หนึ่งร้อย นะครับ แต่ราคาป้ายที่ติดไว้จริงๆ ไม่ใช่ หนึ่งร้อย นะครับ เป็นนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือราคาป้ายที่ติดไว้นะครับ เราก็เอามาเขียนติด ป้ายไว้นะครับ ติดป้ายราคาเนาะไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะขายเท่าไหร่ล่ะ เมื่อได้โครงสร้างนี้นะครับ นักเรียนที่ตามมากันหลายๆคลิปนะครับ คุณครูก็จะนำตัวเลขนะครับ วิ่งขึ้นไปคูณ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย วิ่งขึ้นไปคูณ แปดสิบสี่ และนำตัวเลข หนึ่งร้อย นะครับ วิ่งลงมาหาร แบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้การคำนวณแบบนี้ปุ๊บ เราก็ทำการคำนวณนะครับ คูณเศษส่วนนะครับ มีการ อ่า มีศูนย์อยู่ตัดศูนย์ได้หนึ่งคู่ อ่า อีกคู่หนึ่งตัดได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวเลขนี้ อ่า ข้อนี้เนี่ยจะคิดเลข คูณเยอะหน่อยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คูณ แปดสิบสี่ นะครับ คูณได้ออกมาเป็นคำตอบก็คือเป็นราคาที่มานะต้องจ่ายเลยนะครับ หรือราคาที่ลดแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ มาทดเลขกันนิดหนึ่ง ชึบ ตั้งตรงนี้เลย หนึ่งแปดเก้า นะครับ คูณ แปดสิบสี่ เราก็ค่อยๆคูณไปได้นะครับ เก้า สี่ สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม อ่า แปด สี่ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ใส่ ห้า ทด สาม แล้วก็ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อ่า ได้ เจ็ด ห้า หก ต่อไป เก้า แปด เจ็ด สอง ใส่ สอง ทด เจ็ด นะครับ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด เจ็ด นะครับ แล้วก็ แปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า นะครับ ก็ คูณปกติเลยนะครับ ยาวๆอย่างนี้เลย เผื่อว่าใครที่ไม่ค่อยคูณบ่อยๆ ก็ฝึกคูณแล้วก็จะคล่องนะครับ อ่า ได้หกนะครับ อันนี้ได้เจ็ดเนาะ นี่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แล้วก็อันนี้ชักหนึ่งกับห้าลงมานะครับ ได้ตัวเลขมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ โอเค เราก็ มาใส่ตอบตรงนี้ได้ หนึ่ง ห้าแปดเจ็ดหก บาท นั่นคือราคาที่มานะต้องจ่ายเงินนะครับ โอเค มานะนะครับ ต้องจ่ายเงินนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาลดให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาติดป้ายไว้ตั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ นี่นักเรียนอย่าลืมนะ ติดป้ายไว้ตั้ง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย พอฉลองครบรอบ สิบหก ปีเลยลดให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอง ลดลงนะ ลดลงนะจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ จะเพิ่มความเข้าใจให้เกี่ยวกับเรื่องร้อยละในมิติอื่นๆเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ